ที่เราทำความสะอาดแล้วลงไปเลยนะครับ เตรียมเตรียมไว้เมื่อกี้เอาให้หมดเลยแล้วกัน โอ้ โอ้อร่อยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหางานหาอาชีพสร้างรายได้อยู่นะครับดูคลิปนี้ให้จบเพราะว่าหลายๆคนนำสูตรนี้ไปทำเนี่ยสร้างรายได้กำไรหลักแสนต่อเดือนเลยนะครับ สวัสดีครับจอมพลเชฟริมทางนะครับ กับวันนี้เศรษฐกิจฝืดเคืองมากหมูแพงแพงผมเลยหาเมนูเด็ดมาให้ทุกๆคนทำกินกันนะครับถูกมากตัวนี้ผมไปแมคโครมา เป็น ผัดเผ็ดจระเข้ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ หลบนะครับ กระเด็นนะครับ อืม กลิ่นหอมฉุนมาแล้วนะครับ ใส่น้ำครับ แล้วก็ผัดต่อ ผัดให้พริกแกงฉุนเลยนะครับ ใส่เนื้อจระเข้ที่เราทำความสะอาดแล้วลงไปเลยนะครับ เนื้อจระเข้เนี่ย ผมซื้อมาจากแมคโครเนี่ยราคาแค่กิโลละแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะ ถูกมากเลย เพื่อนๆจะนำไปทานหรือนำไป ทำขาย ก็ดีครับ เพราะว่าตอนนี้เนื้อหมูก็ล่อไปสองร้อยกว่าแล้ว ต่างกันเกือบสามเท่าเลยนะครับราคาเนี่ย รสชาติเขาจะเหมือนไก่แต่จะเหนียวกว่าหน่อยหนึ่งครับ อืม ดู เด้งน่าทานดีครับ เป็นเนื้อสัตว์อีกหนึ่งทางเลือกนะครับในตอน ยุคเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงขนาดนี้ อืม อ่าผัดจนเนื้อจระเข้ของเราสุกแล้วนะครับ ผมก็จะไล่ใส่ เครื่องเลย ใส่กระชายครับ ใส่ข้าวโพด ใส่ พริกไทยสดนะครับ เม็ดพริกไทย โอ้โห อ่าผมก็จะปรุงแล้วนะครับ ผมจะตัดน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ คนอหน่อยหนึ่งนะครับ ตัดด้วยน้ำปลานิดนึง ผัดต่อครับ อ่าใส่พริกชี้ฟ้าซอยสามสีลงไปครับ ผมใส่ที่เตรียมๆไว้เมื่อกี้เอาให้หมดเลยแล้วกัน อืมสุดท้ายใส่ใบโหระพาครับ นำเนื้อมากบๆลงให้ ผักมันสุกให้หมดนะครับ ใบโหระพาเมื่อสุกหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวสดจะไม่ดำครับพอไปขึ้นที่โต๊ะอาหารเนี่ย นี่เราก็เลยต้องให้มันสุกให้หมด อืม เสร็จแล้วครับ ตักใส่จานเลยครับ มาชิมคอกกระไดกันเลย โห อร่อย น่าอร่อยนะเนี่ย ดูดิ เนื้อมันจะเด้งๆกว่าไก่อ่ะ มีกระดูกติดมาด้วยอ่ะ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังครับ ต้องลองแบบเต็มปากเต็มคำไปเลย อืม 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 อร่อย มัน เนื้อมันเหมือนไก่กับ กับเก้งผสมกัน กับกวางผสมกัน มีความเหนียวกว่า เหนียวกว่าไก่ แล้ว แล้วเจ้าตัวเขาเองเนี่ย มีมันแทรกด้วยนะ อร่อยอ่ะ อือหือ สำหรับช่วงที่เนื้อหมูเนื้อไก่แพงอยู่เงี้ย ใช้เนื้อจระเข้นี่เป็นสัตว์เศรษฐกิจได้เลยนะ โอ้โห อร่อยว่ะ อย่าไปรังเกียจมันครับยังไงมันก็เป็นเนื้อสัตว์เหมือนกัน โห หนึบหนึบ รสชาติรสชาติดีกว่าไก่เยอะเลย อืม เด็ด น่ะ แมคโคร โลละ แปดสิบเก้าบาทเอง อือหือ อร่อย ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ผมจะเอาสูตรอาหารเด็ดๆอย่างเงี้ย นำมาแจกกัน ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับตอนแปดโมงเช้า รอดูกันได้เลย โอ้อร่อย แล้วยังมี สูตรอาหาร สร้างรายได้เป็นแสนต่อเดือนอีกนะเยอะแยะเลยผมนำมาแจกอยู่ในช่องอ่ะลองเข้าไปดูติดตามคลิปที่แล้วๆก็ได้นะครับ สอนทำบะหมี่สอนทำก๋วยเตี๋ยว แล้วเพื่อนๆอยากได้ เมนูอะไร ทักเข้ามาเลยใต้คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำให้ยังติดเรื่องคลิป ไก่ทอดสูตรต่างๆอยู่เดี๋ยวจะรีบทำให้เพื่อนๆนะครับ ดูกันด้วยนะครับสวัสดีครับจอมพลเชฟริมทางครับ